สวัสดียามเช้าทุกคนครับผมน้ากานต์ ชาแนลครับเดี๋ยวเรามาเปิดร้านเหมือนเดิมครับ บรรยากาศยามเช้าครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟกันนะครับนี่ครับบรรยากาศยามเช้า ก็แม่ค้าแม่ขายยังมาไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ ก็มีบางส่วนที่มาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟกันครับผม นี่ครับบรรยากาศพาชมบรรยากาศครับผม อยู่ที่ตลาดรัตนากรนะครับ เมืองชลบุรีครับอันนี้มีร้านไข่ มีขนมจีน สวัสดีค่ะ อ่า หาร้านชดกาแฟ นี่ครับ มาเรามาซื้อกาแฟกัน คนสวย คอฟฟี่หน่อย นี่ครับ เรามาที่ร้านนะครับ มีขนมจีนนะครับผมอันนี้อยู่ที่ตลาดนะครับ ก็มีหมูมีไก่มีทุกอย่างนะครับเนี่ย นี่หอมหมูสวยเลยเฮียก็ขายหอมหมูเนี่ยฝั่งตรงข้าม มาอุดหนุนได้ครับที่ตลาดรัตนากรนะครับเช้านี้ครับ ไก่ก็เยอะแยะเลย นี่ครับโอ้โหสวยๆทั้งนั้นนะครับ เช้านี้นะครับอย่าลืมนะครับมาอุดหนุนกันนะครับ สินค้าที่นี่ค่อนข้างเยอะมาก เยอะมากด้วยแหละลูกชิ้นก็มีอ่ะพวกค้ารูปหล่อมา coffee เราก็เพิ่งมาเปิดร้านเหมือนกัน <laughs> ให้เรากาแฟก่อน เดี๋ยวเราไปกลับร้านนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับผม